รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมกิฟวัฒนกำธรทิพย์นะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านเข้าสู่รายการ The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัว ก็เป็นรายการที่จะมาช่วยแก้ไขความขัดแย้งทางความคิดในการประกอบธุรกิจในครอบครัวนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเล็กหรือว่าปัญหาใหญ่นะครับ ก็จะถูกคลี่คลายในรายการของเราผ่าน commentator ทั้ง สาม ท่านที่จะมาให้คำแนะนำรวมถึงผลโหวตของคุณผู้ชมที่ผู้ชมรายการในห้องส่ง และผลโหวตของเหล่าสมาชิกในครอบครัว และท้ายสุดนะครับคำตัดสินจากท่านประธานสูงสุดผู้ชี้ชะตา เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบธุรกิจในครอบครัวให้ประสบความสำเร็จนะครับและเช่นเคยนะครับในรายการของเรานั้นมี commentator ถึง สาม ท่านด้วยกัน มาที่ท่านแรกนะครับ ท่านเป็นประธานเบนซ์ทองหล่อกรุ๊ปและยังเป็นนักบริหารธุรกิจชั้นแนวหน้าของเมืองไทย คุณวสันต์เบนซ์ทองหล่อครับ สวัสดีครับคุณวสันต์
สวัสดีคุณเกศ
คุณวสันต์ครับ ผมขออนุญาตปรึกษาคุณวสันต์เลย อยากเป็นนักค้าขายที่ประสบความสำเร็จแบบคุณวสันต์เราควรจะทำยังไงครับ
เรียนหอการค้าสิเขาสอนให้ค้าขาย
ครับหลัง หลังจากนั้นทำยังไง
เปิดร้าน
อืม
ต้อนรับลูกค้า
อืมต้อนรับลูกค้าเลย
ไม่เห็นยากอะไร
ทุกอย่างลูกค้าเป็นที่หนึ่ง
Customer is the king
เป็นพระเจ้าเลย
เป็นพระเจ้า
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าเข้ามาแบบจู้จี้จุกจิกนู่นนี่นั่นปัญหาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เราควรจะทำยังไงกับลูกค้าแบบนี้ครับ
เป็นพ่อค้าหน้าต้องยิ้ม
ต้องยิ้มสู้วิกฤต
ยิ้มสู้ ยิ้มสู้
ขอบคุณคุณวสันต์นะวันนี้บอกเทคนิคนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะ มาถึงท่านที่สองนะครับคุณผู้ชมครับ ท่านเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการจัดการการท่องเที่ยวคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ดรธนทรวชิระขจรครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณกิฟต์
ดรครับ วิชาการจัดการการท่องเที่ยว
ค่ะ
สอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ก็สอนเกี่ยวกับว่าเอ่อแหล่งท่องเที่ยวจะเตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวยังไงนะคะแล้วนักท่องเที่ยวที่ดีควรจะเป็นยังไง
อืม ถ้าอย่างนั้นในฐานะที่อาจารย์มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวผมก็พอจะทราบเรื่องท่องเที่ยวนะฮะแต่ตอนนี้ปัญหาที่ผมเจอก็คือว่าผมยังไม่มีคนที่จะอยู่ข้างๆผมแล้วก็ไปเที่ยวกับผมในทุกๆที่ครับอาจารย์พอจะหาให้ผมสักคนได้ไหมครับ
ค่ะ เอ๊ะจริงๆถามคนที่ดีที่สุดนะคะคือภรรยาที่บ้านนะคะ
ครับ เอาละฮะ ขอบคุณดรมากครับ
ใช่เลย ค่ะยินดีค่ะ
มาถึงท่านที่สามนะครับเป็นดีเจและพิธีกรนะครับคุณพีรพลเสนาคุณหรือว่าดีเจอิคคิวครับ
เมื่อกี้ไปถามคุณวสันต์ว่าเคล็ดลับความสำเร็จธุรกิจคืออะไร
ครับคุณนิคิว
อยู่ที่โบไทครับ
อยู่ที่โบไทเนี่ยแหละฮะ
คุณวสันต์ไม่เคยถอดถึงเขาใส่ตลอด
เลยทำให้ประสบความสำเร็จ
ใช่ผมเลียนแบบตรงนี้แหละ
คุณ ผมก็ไม่เข้าใจนะคุณนิคิวเนี่ยเป็นเป็นอีกหนึ่ง commentator ที่ผมคุยแล้วบางทีสื่อสารกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะฮะแต่คุณก็ได้มาในรายการหลายรอบเลยคุณนิคิว
ครับผม
บอกเทคนิคได้ไหมทำไมคุณมาบ่อยซะเหลือเกิน
อ้าวถ้าเรารู้เรื่องครั้งแรกเนี่ยเขาจะเคลียร์แล้ว
อ่ะ อือฮึ
เราต้องให้เขาสงสัยต่อไปเขาจะอยากรู้เรื่องเยอะขึ้นเรื่อย
เออ หมายถึงทีมงานอยากจะรู้ในตัวคุณเขาก็เลยเชิญคุณมาคุยอีกรอบหนึ่ง
ๆครับมันจะรู้ กว่าจะรู้เรื่องก็ยังไม่รู้เรื่องอยู่ดี
ครับวันนี้ก็อยู่ในรายการกับเรา
ถูกต้องครับ
นะครับอ่ะมาถึงท่านประธานสูงสุดผู้ตัดสินชี้ชะตาประจำรายการของเรานะครับท่านเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรองศาสตราจารย์ดรเสาวณีไทยรุ่งโรจน์ครับสวัสดีครับท่านประธาน
กิ๊บเคยนอนเปลไหม
เคยนอนเปลครับตอนเด็กๆผมจำได้ว่าตอนที่ผมนอนเปลนี่นะครับคุณแม่ไกวเปลไกวเปลโอ้โหผมนี่นึกว่านั่งเรือไวกิ้งครับท่านประธาน
มิน่าค่อนข้างจะ hyper นะคุณแม่ไกวแรงไปหน่อย <laughs> แล้วก็ธุรกิจที่มาวันนี้นะกิฟเป็นธุรกิจที่ช่วยชุมชน
ครับ
เอาคนในชุมชนเนี่ยมาทำเปขาย
อือฮึ
วันนี้ประธานกะจะช้อปปิ้งสักนิดหน่อย
อ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอไปดูด้วยนะเผื่อผมติดใจอาจจะซื้อเปลกลับบ้านด้วยนะครับขอบคุณท่านประธานนะครับ
จ้ะ
คุณผู้ชมครับธุรกิจที่จะมาเปิดใจในรายการของเราในวันนี้เนี่ยนะครับมีความพิเศษก็คือว่าเขาเป็นครอบครัวชาวอเมริกันนะครับที่อยู่เมืองไทยมากว่า สามสิบ ปีนะครับชื่นชอบเมืองไทยรักเมืองไทยแล้วก็เริ่มทำธุรกิจในเมืองไทยเป็นที่แรกเลยธุรกิจที่ว่านี้นะครับคือธุรกิจการขายเปลบนโลกออนไลน์มาถึงวันนี้ครับเกิดความขัดแย้งขึ้นในธุรกิจในครอบครัวนี้นะครับจะเป็นความขัดแย้งอะไรตอนนี้เราไปทำความรู้จักกับธุรกิจนี้กันก่อนเลยครับ
ผมเจอเผ่าตองเหลืองอยู่ที่บ้านห้วยห้อมอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ตั้งแต่เมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว ตอนนั้นเขาไม่ใช่คนด้อยโอกาสเป็นคนขาดโอกาสไปเลยอ่ะผมก็เลยคิดว่าถ้าเราสร้างอาชีพสร้างงานให้กับเขาก็เป็นการช่วยเหลือที่ดีที่สุด ผมอยากจะให้การทำเปลนี้เอาไว้กับเผ่าตองเหลืองให้เขาทำระดับครัวเรือน บ้านห้วยห้อมมีเผ่าตองเหลืองอยู่แค่หนึ่งร้อยสองชีวิตเท่านั้นทำไมเราไม่รักษาเอาไว้ให้เป็นของเขาอ่ะ
คุณพ่อบุญยืนแกก็เป็นคนนิสัยดีค่ะ ชอบช่วยเหลือชาวบ้านนะคะ ไม่ใช่เฉพาะชุมชนเผ่าตองเหลืองอย่างเดียวค่ะ ใครก็ตามที่แบบเดือดร้อนอะไรเงี้ยแกก็จะยื่นมือเข้าไปช่วยค่ะ
เวลาเผ่าตองเหลืองไม่สบายก็พาไปโรงพยาบาล หรือว่าบัตรประชาชนหมดอายุหรือว่าหายพ่อประยุนก็พาไปที่อำเภอค่ะ
ในระยะเวลา สิบห้า ปีที่ผ่านมาพี่น้องตองเหลืองก็มีรายได้เสริมและรายได้หลักมาตลอดจากการถักเปตองเหลือง แต่ณวันนี้โลกออนไลน์ต้องการเปลตองเหลืองอย่างมาก ถ้าหากเราทำอุตสาหกรรมในครัวเรือน มันจะทำให้เราไม่สามารถส่งออเดอร์ทันลูกลูกค้า และลูกค้าก็จะหันไปซื้อจากรายอื่น ถ้าเราจะยึดตลาดตรงนี้ไว้ให้กับพี่น้องตองเหลืองจริงๆ เราจะต้องทำเป็นธุรกิจเต็มตัว
คุณอุดมเหรอคะทำงานด้วยกันเหมือนแบบเป็นพี่น้องอะค่ะปรึกษาได้ทุกเรื่อง
เวลาไม่มีงานคุณอุดมก็เป็นคนหาให้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราสามารถขายเปตองเหลืองได้ในจำนวนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็เป็นเรื่องที่ดีนอกจากนั้นก็ยังมีกลุ่มอื่นเช่นพี่น้องม้งพี่น้องคนเมืองที่อยากถักเปตองเหลืองเหมือนกันผมไม่เคยคิดจะทิ้งเจตนารมณ์ของคุณพ่อผมเลยไม่ใช่เลยครับลองคิดดูสิครับ ยิ่งสร้างงานสร้างรายได้ยิ่งสร้างโอกาสให้กับพี่น้องตองเหลือง
เจตนารมณ์ของการทำเปลนี้ไม่ใช่เพื่อที่จะได้รับ ความสำเร็จทางธุรกิจแต่เราทำเพื่อที่จะให้เผ่าตองเหลืองอยู่ดีขึ้นให้เขามีอาชีพอยู่แบบพอเพียงได้ถ้าเราเอายอดขายเป็นตัวตั้งเอากำไรเป็นเป้าหมายเอาเงินเป็นใหญ่มันจะไม่ใช่สิ่งที่เราคิดเอาไว้นะครับ
รายการ The Family Business ขอต้อนรับคุณอุดมและคุณพ่อบุญยืนสุขเสน่ห์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเชิญเลยครับ เอาละครับแล้วก็ต้องขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับครอบครัวสุขเสน่ห์ทุกๆท่านด้วยครับ สวัสดีครับ วันนี้มาให้กำลังใจนะครับกับคุณอุดมแล้วก็คุณบุญยืนด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้แต่ละท่านนั้นทำการเปิดใจก่อนโดยจะให้เปิดใจคนละสองนาทีหลังจากนั้นจะเป็นหน้าที่ของ commentator แต่ละท่านนะครับผมจะให้คุณอุดมก่อนนะครับเดี๋ยวเชิญคุณพ่อนั่งก่อนนะครับเชิญครับ
เชิญครับ
คุณอุดมครับทางนี้ฮะ มีเวลาเปิดใจสองนาทีนะครับถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
สวัสดีครับท่านประธานและ commentator ทั้งสามท่านนะครับประเด็นของผมคือณวันนี้ถึงเวลาแล้วที่ครอบครัวสุขเสน่ห์จะเปิดเป็นธุรกิจแบบเต็มตัวความหมายของธุรกิจของผมนี่คือ social enterprise นะครับหรือว่าธุรกิจเพื่อดำเนินการเพื่อประโยชน์ของสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าแรงหรือกิจกรรมทางสังคมทุกๆสิ่งทุกอย่างที่ทำก็คืองานพัฒนานั่นแหละครับเพียงแต่ว่ามาทำในรูปแบบของ บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับเพื่อหนึ่งความน่าเชื่อถือมากขึ้นเชื่อไหมครับว่าณวันนี้ในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศสหรัฐอเมริกาหรือว่าประเทศกลุ่มโซนยุโรปเขาเริ่มนิยม social enterprise และแม้แต่บริษัทใหญ่ๆเขาก็ต้องการซื้อผลิตภัณฑ์จากผู้ผลิตโดยตรงผ่านห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือกิจการอะไรก็ได้ที่ทำงานในลักษณะของ social enterprise หรือทำเพื่อประโยชน์ของสังคมถ้าย้อนกลับไปดูงานพัฒนาของคุณพ่อคุณแม่ผมตลอดสามสิบปีที่ผ่านมาก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ขยับไปเรื่อยๆเป็นงานพัฒนาทั้งนั้นเลยแต่ถึงวันนี้เราจะต้องรักษา ความก้าวหน้าตรงนั้น ด้วยการจัดตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัดเพื่อที่หนึ่งจ้างคนมากขึ้นเพื่อรักษางานไว้ให้กับกลุ่มเป้าหมายหลักก็คือพี่น้องเผ่าตองเหลืองนะครับเชื่อไหมครับว่าที่อเมริกา yellow leaf hammocks dot com เพิ่งได้นำสินค้าผลิตภัณฑ์เปลตองเหลืองนี่ออกรายการทีวีรับอรุณ Good Morning America ของ ซี บี เอส เพราะอะไรครับ เพราะว่าเขาดำเนินงานเป็นลักษณะของ Social Enterprise นะครับ ถึงจะได้ออกรายการแบบนี้ แล้วเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ คือพอออกรายการโทรทัศน์ที่อเมริกาออเดอร์พุ่มเข้ามาจนเราส่งแทบจะไม่ทันนะครับ แล้วลองลองคิดดูสิครับ ถ้าไม่มีห้างหุ้นส่วนหรือกิจการอะไรสักอย่างรองรับออเดอร์ตรงนี้ เราก็จะส่งงานไม่ทัน แล้วที่แน่นอนชัดเจนเราจะต้องขยายกลุ่มคนที่ถักเปลยวนไม่ใช่ยึดติดกับเฉพาะกลุ่มเผ่าตองเหลือง แต่ว่าเราจะต้องขยายออกไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นชนเผ่ามงครับ และแม้แต่ในในพื้นที่นั้นก็มีคนพื้นเมืองจังหวัดแพร่เป็นเป็นหมู่บ้านเล็กๆในบริเวณนั้น พร้อมที่จะถักเปลนะครับ เราจะต้องขยายตรงนั้นเพื่อที่จะรักษางานไว้ให้กลุ่มเผ่าตองเหลือง เราไม่มียังไม่มีรูปแบบของ social enterprise ยังไม่เสร็จครับ ยังไม่เสร็จเลย
หมดเวลาแล้วครับ หมดเวลาแล้ว
ยังไม่เสร็จครับ
หมดเวลาเดี๋ยวค่อยเล่าใหม่คุณอุดมครับเชิญนั่งก่อนฮะ
เหมือนรีบกลับแพร่เลยนะฮะดูจากทรงแล้ว
ครับสองนาทีหมดเวลาแล้วครับเชิญนั่งก่อน
เชิญครับ
ต่อต่อนิด
เชิญนั่งก่อน
ยังมีเวลาอีก
นิดหนึ่งไม่ได้หรอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดต่อเดี๋ยวขยายต่อได้
ยาวครับ
อีกนิดเดียวครับ
อีกนิดเดียวจะพูดอะไรครับ
เอาลืมไปแล้วครับ
อ่านั่งงั้นนั่งต่อ
ครับ
เชิญคุณพ่อครับคุณพ่อมีเวลาเปิดใจสองนาทีเช่นเดียวกันนะครับ
ครับผม
พร้อมนะครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
สวัสดีครับผม ผมเห็นว่าการทำเปลยวนเปลนอนเปลนั่งของชนเผ่าตองเหลืองเนี่ยน่าจะคงอยู่ใน แบบรูปแบบเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือน เนื่องจากว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดกับชนเผ่าตองเหลืองก็คือ ครอบครัวของเผ่าตองเหลืองเอง เมื่อก่อนเขาไม่มีอย่างอื่นเขาไม่มีรถไม่มีบ้านไม่มีที่อยู่ไม่มีอะไรสักอย่างอ่ะเขาอยู่กับครอบครัวอย่างเดียวเขาก็รักครอบครัว ถ้าเราจะได้ผลไม่ว่าทางด้านไหนๆ ถ้าเราเน้นในเรื่องครอบครัวถึงจะได้ผลผมติดใจคำว่าบริษัทใหญ่ๆอันนี้เราไม่ควรที่จะคิดอย่างนั้นน่ะเพราะว่าบริษัทใหญ่ๆเขามุ่งในเรื่องการหาเงินก็จริงซึ่งมันคงไม่ผิดมากนัก แต่ว่ามันคงจะไม่สอดคล้องกับความเป็นอยู่ของชนเผ่าตองเหลืองซึ่งเขาอยู่วันต่อวันอยู่แล้วเขาชอบอยู่กับครอบครัวบางวันเขาอยากทำงานเขาก็ทำบางวันเขาไม่อยากทำงานเขาก็ไม่ทำ มันเหมือนกับว่าจะให้เขาไปทำงาน จันทร์ถึงศุกร์ทุกจันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนี่เขาคงรับไม่ไหวเขาอยากจะไปปลูกข้าวบ้างเขาอยากจะไปไปล่าสัตว์ ขุดมันขุดเผือกอะไรในป่าเหมือนเดิม เขาคงจะคงจะสู้งาน แบบธรรมดาธรรมดานี่คงคงไม่ไหวอยู่แล้วอ่ะฉะนั้นเพื่อที่จะได้ผลที่สุดในทุกๆด้านรวมทางด้านการหาเงินของชนเผ่าตองเหลือง ก็ใช่ รวมรวมทางด้านสังคมด้านอื่นๆก็ใช่ มันอยู่ที่ครอบครัวนั่นนะครับ
ครับ คุณอุดมครับคุณพ่อเชิญทางนี้ครับยืนทางนี้โอเคครับ เราได้เห็นประเด็นความขัดแย้งกันไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับคุณอุดมนะครับคุณลูกนี่ต้องการเดินหน้าทำธุรกิจแบบเต็มตัวนะครับในขณะที่คุณพ่อนะครับอยากจะทำเป็นอุตสาหกรรมแค่ในครัวเรือนเท่านั้นเองมาถึง commentator
ครับ
คุณวสันต์ครับมีคำถามอะไรครับ
คุณพ่อบุญยืนสมัยก่อนเราก็รู้จักว่าเปยวนภาษาอังกฤษเรียกอะไรนะ
Yellow leaf hammock
Yellow leaf hammock
ครับผม
แล้วถ้าเกิดเป็นเผ่าตองแดงทำไม่เรียก
Red Lip
เปลเผ่าตองแดงเหรอ หรือเปลเผ่ามงต้องเปลี่ยนชื่อไปตามอันนั้นหรือเปล่า
เจอคำถามแรกคุณวสันต์ท่าทางคุณพ่อบุญยืนจะไปไม่เป็นซะแล้วให้เวลาคิดสักครู่ช่วงหน้ามาฟังคำตอบกันนะครับ
ถ้าทำแบบคุณพ่อทำเนี่ยก็ส่งไม่ทันมันก็เสียลูกค้าไปหรือวันหนึ่งสินค้าอาจจะโดนลืมโดนกลืนไปเลยจะทำยังไง
ถ้าเราหวังเงินอย่างเดียวเราไม่มีความสุขแน่นอนน่ะ
ถ้าเรามีม้งมีชาวเมืองเข้าไปช่วยทำเนี่ยเปลเรามันก็จะไม่ใช่เปลบวกตองเหลืองละมันจะเป็นเปลบวกม้งบวกอย่างอื่นแล้วทีนี้ลูกค้าเขาจึงจะซื้อเราไหม
สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านธุรกิจ น้ำดื่มช้าง ปตท.พลังที่ยั่งยืน